เป็นไงเมื่อวานผมบอกแล้วว่าสูสีนะเบียดเบียด
ใช่
แต่ว่าแค่สกอร์ไม่เป็นไปตามที่คาดไว้
ก็ คือ พูดไงดีอะ
<laughs> ก็คนละครึ่งไงไม่ใช่สูสีตลอด
เอางี้
เก้าสิบ นาทีหมายความว่าครึ่งแรกเป็นของอาร์เซนอล
ลิเวอร์พูลไม่ได้ไม่ได้มียิงเข้ากรอบเลยอะ
เข้าใจแต่ว่าแบบด้วยรูปแบบการเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เราว่าเขาระวังกันทั้งคู่
อืม
อ่ะทั้งอาร์เซนอลทั้งฝั่งลิเวอร์พูล
ใครได้ดูบ้างเมื่อคืนผมได้ดูครึ่งหลังไอ้ไอ้ครึ่งหลังที่ลิเวอร์พูลเล่นดีส่วนครึ่งแรกที่อาร์เซนอลโหมบุกอย่างหนักเนี่ยผมไม่ได้ดูจังหวะขึ้นเกมน่ากลัวนะครับฟิมปงกับแบดลี่แต่ว่า
ในยกมือซิ ในไลฟ์แชท อืม
อีจังหวะพอถึงพื้นที่สุดท้ายแล้วเปิด เปิดเขาเรียกอะไรทีเด็ดทีขาดเข้ามาเปิดมันไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่ไงมันก็เลยไม่มีนะครับมันมีสถิติหลังเกมออกมาด้วยนะว่าลิเวอร์พูลยิงไม่ตรงกรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ใช่ อืม
แต่ว่าครึ่งหลังอ่ะลิเวอร์พูลได้ยิงหกครั้งอาร์เซนอลไม่ได้ยิงเลยนะ
อ่าใช่ค่ะก็ถึงบอกว่ามันก็เป็นแบบ
เออ ครับ
ถ้าไปดูแต่ตัวเลขไม่ได้ไง
อืม
เอ่อแต่สุดท้ายแบ่งแต้มกันไปนะคะเสมอศูนย์ศูนย์
จบเกมศูนย์ศูนย์คนละครึ่ง
อืม
อืมยังไม่คนละครึ่งพัด
<laughs> นะก็อาร์เซนอลเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเก้า คะแนนค่ะนำจ่าฝูงเช่นเดิมนะส่วนเอ่อลิเวอร์พูลตอนนี้
ครับ
สามสิบห้า คะแนนก็ยังอยู่อันดับสี่นะคะตามนี้
อ่านี่ ครับ ตาตามเท่าไหร่ตามแชมป์ไอ้ตามแชมป์ตามจ่าฝูงสิบสี่แต้ม
อืม อืม
ใช่ไหมนะครับผม
นะคะส่วน
ตามทฤษฎีก็ยังมีเพราะว่ามันยังเหลืออีกตั้งเกือบ
สิบสี่แต้มเนี่ยนะ
<laughs> อีกตั้งสิบเจ็ดนะเอ้า ตามทฤษฎีไงได้หมดอ่ะ
อืม
ได้ยันแมนยู